ในปี 2556 มีบุคลากรด้านสาธารณสุขที่เกษียณอายุราชการจำนวน 28 ท่าน ขอเชิญทุกท่านได้รู้จักกับผู้ทรงคุณวุฒิในการทำงานดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเยาวภาสิริขันธ์ ตำแหน่งคือหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ประสบการณ์ทำงานก็เริ่มทำงานตั้งแต่ปี 2519 จนถึงปัจจุบันก็ 37 ปีเต็ม ความภาคภูมิใจในงานก็คือได้เป็นข้าราชการที่ดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถจนกระทั่งถึงวันเกษียณวันนี้
นางนพมาศ จีราระรื่นศักดิ์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสนสุขนาชัยเวียง ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาจารค่ะ อายุราชการณปัจจุบันก็ 38 ปีค่ะ ความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ ก็มีความภาคภูมิใจในการที่ได้เป็นหมออนามัยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่รับใช้พี่น้องประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะคะ ที่ให้การดูแลช่วยเหลือสนับสนุนมาตลอดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นางทองสุขฤทธิ์รุ่ง หัวหน้าสถานีอนามัย เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอยางตลาด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประณีตภูสาลิ ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญงาน ประจำที่หน่วยงานศูนย์เปลจังหวัดโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งได้ปฏิบัติงานที่หน่วยงานศูนย์เปลได้ 10 ปี ก็มีความภาคภูมิใจในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับผิดชอบ หน้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ยเป็นหน้าที่ที่ท้าทาย แล้วก็หนักพอสมควร แล้วก็การที่ทำงานที่หน่วยงานศูนย์เปลเนี่ยก็ได้รับเกียรติ ได้เป็นพยาบาลดีเด่น ประจำปี 2555
<laughs>
ดิฉันนงนุชแสงฤทธิ์ เป็นพยาบาลเทคนิคประจำโรงพยาบาลกุชินารายณ์นะคะ ทำงานประจำที่นี่มา 36 ปี มีความภาคภูมิใจคือได้ช่วยเหลือผู้ป่วยได้หายจากโรค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่พินชินมาลาดุลชาติค่ะเฮ็ดงานอยู่นี่ก็35 ปีค่ะ โรงพยาบาลยุพราช หน่วยซักฟอกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประมวล อุ่มเรื่องครับทำงานอยู่โรงพยาบาลนามน 30 ปีครับ ในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ ในหน้าที่การงานของผม ผมมีความภาคภูมิใจหลายอย่าง เช่นว่าได้ซอยเหลือพี่น้องประชาชนได้ซอยเหลือเจ้าหน้าที่นำกัน มีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดครับ
กับผม นายนรินทร์ ฐานโอฬาร ตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ที่โรงพยาบาลนามน ในเวลาทำงาน 28 ปี ที่โรงพยาบาลนามน มีความภาคภูมิใจ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้รับใช้ บริการคนไข้ที่โรงพยาบาลนามน ครับ
ผมนายบุญกงแหลมครับทำงานอยู่โรงพยาบาลกำลาไสยเป็นระยะเวลา30 ปีครับ ได้ทำการจัดสวนจัดหยังตกแต่งต้นไม้ภูมิทัศน์อยู่ให้ดีสวยงาม ให้ดีขึ้นเป็นความภาคภูมิใจของผมครับ
สวัสดีครับกับผมนายชาลีภูเนมิน ปฏิบัติงาน อยู่โรงพยาบาลยางตลาดในตำแหน่งพนักงานผู้ช่วยเหลือคนไข้มาเป็นเวลา 23 ปีผมเป็นลูกจ้างที่ได้รับรางวัลแหวนทองประจำปี 2555 ผมภาคภูมิใจมากขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานทุกคนที่มีน้ำใจกับผมที่ดีตลอดมาขอขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ ผมสมนึกอินทิรีนะครับ ทำงานอยู่โรงพยาบาลสะขัน30 ปีแล้วเป็นพนักงานของผ่าตัด นะครับได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจนได้การ <coughs> ได้30 ปีดีใจมากๆที่ได้เฮ็ดงานอยู่สาธารณสุขและทำงานราชการที่ว่าดีมากๆเลยได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องและทั้งข้าราชการทุกๆคนและทุกๆฝ่ายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมว่ามีภาคความภูมิใจหลายๆดีใจมากๆนะครับที่ได้ทำงานนี้ครับ
ดีค่ะ สรรเสริมจันทวัน ตำแหน่งผู้ซอยเจ้าหน้าที่อนามัย อยู่โรงพยาบาลคำม่วง ได้ทำงานมา 31 ปี มีความภาคภูมิใจหลายที่ได้ไปแนะนำหญิงหลังคลอด และมีโอกาสได้เป็นปราชญ์นมแม่ ภูมิใจหลายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุกีอุดมรัตน์ค่ะ ตำแหน่งพนักงานห้องยา ทำงานอยู่โรงพยาบาลคำม่วงได้ 25 ปีค่ะ แล้วก็ดิฉันภูมิใจว่าได้เฮ็ดกับข้าวให้คนไข้ คนไข้ก็ว่าแซ่บ ดิฉันภูมิใจมากค่ะ
นายพิชิตบุญสุข พนักงานขับรถยนต์ส1โรงพยาบาลคำม่วง
สวัสดีครับ ผมนายบไลเทพศรีครับผมตำแหน่งพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลสมเด็จ ผมทำงานมา 31 ปีแล้วครับ ผมดีใจที่รับใช้โรงพยาบาลสมเด็จแล้วเจ้าสมเด็จสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมนายทองไส้ศรีสาร ตำแหน่งพนักงานขับรถ ที่ได้มาทำงานอยู่โรงพยาบาลสมเด็จนี่เป็นเวลาประมาณ 32 ปีครับ ภูมิใจหลายที่ได้มาซอยเหลือพี่น้องอยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จครับ
นายสมรพระสุพรรณ พนักงานช่วยเหลือคนไข้ส1โรงพยาบาลสมเด็จ
สวัสดีครับ ผมนายเกณฑ์ผู้บุตตะ ตำแหน่งพนักงานเปบ2ครับ
ผมเถลิงช่างน้ำ อายุราชการ 36 ปี ตำแหน่งพนักงานทั่วไปบ2ผมภาคภูมิใจที่ทำงานโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางยุพินฉายจรัสค่ะ ตำแหน่งพนักงานห้องปฏิบัติการ อายุราชการ 34 ปีค่ะ ความภาคภูมิใจที่ได้ปฏิบัติงานอยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์และมีหัวหน้างานที่ดี เพื่อนร่วมงานที่น่ารักค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนวลละอองสุภาพ ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ส2รับราชการที่ธนาคารเลือดมา 37 ปี 5 เดือน ดิฉันภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสทำงานโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้ออกรับบริจาคโลหิต และมีเพื่อนร่วมงานที่ดี ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคนึงนิตชัยวิเชียร ตำแหน่งพนักงานช่วยเหลือคนไข้ส2อยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ทำงานมาเป็นเวลา 33 ปี ความภาคภูมิใจ ดิฉันได้รับรางวัล คนดีศรีโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ในพ.ศ. 2553 และเป็นตัวอย่างในการรักษาสุขภาพและออกกำลังกายเป็นประจำ ขอบคุณค่ะ
นางจินตนาคารพวง พนักงานประเมินผลส2สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสมบูรณ์ภูมะไล พนักงานประจำตึกบ2โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ นายเพชรศรีภูทัศฝน ประจำตึกบ2โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ นายธงชัยแพทย์ผล ช่างเชื่อมช1โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ นายวินิตอยู่หนูพะเนา พนักงานซักฟอกบ2โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี บนเส้นทางการทำงานในฐานะผู้ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน จนถึงวันเกษียณอายุราชการ ท่านทั้งหลายได้ทุ่มเทกายใจทำงานเต็มความสามารถเพื่อการมีสุขภาพดีของพี่น้องประชาชน เราชาวสาธารณสุขจะจดจำภาพความประทับใจ และคุณงามความดีของท่านไว้ เป็นความทรงจำอันทรงคุณค่าตลอดไป